กล้อง record สาม สอง หนึ่ง วันนี้วันที่ หนึ่ง มีนาคมนะครับทุกคน เป็นเวลา สอง อาทิตย์แล้วที่พี่ๆโอฮาน่าได้หายไป
ชูก้าชูก้าลูก
เฮ้ย ผมเดินทางตามหาเขาไปทั่วทุกสารทิศตั้งแต่ทิศเหนือยันทิศใต้ก็ไม่มีวี่แวว บนบานศาลกล่าวก็แล้วทำยังไงเขาก็ไม่กลับมา ทุกคนครับช่วยส่งกำลังใจให้ผมด้วย ผมไม่มีจะกินแล้ว ช่วยผมด้วยภาวนาให้พี่เขากลับมาพร้อมกัน อ้อนวอนพร้อมกัน ประโยคสุดท้ายที่พี่เขาพูดผมยังจำได้ขึ้นใจชูก้ารูน ชูก้ารูน ชูก้ารูน พวกเราอยากดูโอฮาน่า พี่อา พี่อา
อะไรวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อะไรของมึง
เป็นไรอ่ะ
พี่หายไปสองอาทิตย์อะ
หายกูอยู่อยู่เนี่ย
พี่หายไปพี่ตามดูในยูทูบเลยเขาโวยวายกันหมดว่าพี่อาร์มหายไปสองอาทิตย์โอฮาน่าหายไปสองอาทิตย์
มึงพูดเหี้ยมันไว้บ้าง
ประเทศไทยไม่มีเสียงหัวเราะ
มึงมึงไปแต่งตัวอะไรของมึงเนี่ย
ให้มันโดนชาไปเลย
ผมตามหาพวกพี่ทุกคนพวกพี่ไร้การติดต่อโทรก็ไม่ติดเพจก็ไม่ตอบแล้วผมจะทำยังไง
มึงจะบ้าแล้ววันนี้วันที่สิบห้ากุมภา
หนึ่งมีนา
สิบห้ากุมภา
หนึ่งมีนา
โทรศัพท์มือดิโทรศัพท์มือดิ
ทำไมก็เมื่อกี้ก็แป๊บเดียว
กูบ้าเหรอมึงกูก็พูดจบ
ไอ้เหี้ย
หนึ่งมีนาหนึ่งมีนาหนึ่งมีนา กูหายไปตั้งนานเลยไอ้พวก
พี่หายไปสองอาทิตย์อะ
ไอ้พวกไอ้น้องรัก
ประเทศไทยขาดเสียงหัวเราะ
กลับมาด้วยแล้วคนไทยเขาอยู่ได้ไว้พวก
คนไทยอยู่ไม่ได้เลยพี่
ทำไมวะ
อดอยากเสียงหัวเราะมากๆเขาขาดถ่ายเสียงหัวเราะไปเขาอยู่ยังไง
ไอ้กระทะเหี้ย มึงพากูหายไปไหนหมด ไอ้ชิบหาย
ไม่ค้างด้วยสัตว์รองเท้ามึงค้างด้วย
จังแม่งหน้าที่เราเราทำให้สำเร็จไอ้พวกมึงไปเป็นตากล้องไป
ไป สามสองหนึ่ง
โอเค มาแสดงกันต่อเราหายไปหมดสองอาทิตย์ด้วยกันแต่วันนี้เราจะกลับมาสร้างเสียงร้องกับคนไทยต่อ แต่วันนี้เราจะกลับมาสร้างเสียงร้องกับคนไทยต่อไป เกมเดิมเราทุกคนจำได้ใช่ไหม
จำได้
เพราะว่าเราหายแป๊บเดียวเอง
เดี๋ยวเฮียสำหรับกูเหมือนกับพริบตาทีเดียว
จริงเหรอแต่สำหรับคนไทยแล้วสองอาทิตย์เราหายไปสองอาทิตย์ไอ้เดียวสร้างเสียงร้องกับคนไทย เว้งเว้งเว้ง
กลับมากลับมากลับมา
เว้ง
ไอ้สองอาทิตย์แม่งเหมือนเดิมเลยเฮีย
โอเคเมื่อกี้เราจำได้นะแต่ว่าคนดูจำได้หรือเปล่าถ้าคนดูจำไม่ได้กลับมาดูคลิปเก่า เพราะว่าตอนนี้คือการแข่งขันสืบหาผู้เก่งที่สุดในการกินบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป
ครับด้วยครับด้วย
บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปครับ ไปดูการแข่งขันกันเลย ใครตัวสูงสูงอ่ะใครตัวสูงสูง
ทำไมอ่ะ
เออทำไมอ่ะยิบไปหน่อย พี่ตัวท้ายหน่อย รองเท้ากู ทุกคนพร้อมกินบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปกันไหม เอาละครับการกินกันได้
แน่แน่แน่ แน่แน่
ชอบชอบชอบ กติกาการแข่งขันไม่มีอะไรมาก ใครกินไม่ไหวก็พอก็
พ่อเป็นไรกรรมการ
คออันนั่นน่ะอันนั่นน่ะ กติกาแข่งขันไม่มีอะไรมาก กติกาก็คือกินพร้อมกันไปทีละหนึ่งถ้วยหนึ่งถ้วยหมดหนึ่งถ้วยเปลี่ยนถ้วยต่อไปพร้อมๆกัน
อ้าวต้องรอด้วยเหรอทั้งหมดก่อน
ใช่หมดไปทีละถ้วยทีละถ้วยทีละถ้วยจนใครไม่ไหวก็ขอขอบอกว่าไม่ไหวเถิด
ไม่ไหวเถิด
ภาวนาให้กูไม่ไหวเถิดเลย
ไม่ไหวก็ออกออกไปเลย
ฉันเคยมาแข่งแล้วค่ะ ตอนนั้นดื่มนมใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
นี่แหละค่ะ
อันนี้เป็นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปค่ะ
กติกาคล้ายกันค่ะ
พร้อมยังคะ
พร้อมค่ะ
ก็คือในครับนึงอ่ะกินให้หมดพร้อมๆกันรอคนอื่นกินหมดแล้วก็ถึงจะเปลี่ยนได้ทั้งหมดทั้งเซต
ได้ได้
นะคะ
ได้
พร้อมแล้วบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเสิร์ฟเลยค่ะ โอเคนะคะ เปิดค่ะ ถ้าพร้อมแล้ว
ยังยังเดี๋ยวก็จะ
ช้านะคะถ้าพร้อมแล้วครับที่หนึ่งเริ่มทาน
ผมไม่กินข้าวมาอาทิตย์กว่าแล้วกรรมการ
จริงเหรอ
เพื่อมาแข่งกินมาม่า
ได้เลยค่ะ
โอชิเมดิสโก
ไม่ต้องพูด พูดภาษาไม่รู้เรื่อง
มึงเหมือนพูดไอ้ท่องบทสวดมนต์เนี่ยรู้ทีคายุโกอะไรของมึง
แล้วก็ได้เสิร์ฟน้ำตามนะคะ น้ำตามนะคะ และนี่ก็คือคนญี่ปุ่นเป็นทีมงานของเราเองนะคะ ชื่ออะไรคะ
คืออาจุจิอาซุจิไควะ
อาสุจิใครวะ
อาซุจิใครวะ
อาจิโดอาราคิโต
คาคิโนคานาเกโตะนะคะ อันนี้ยังมุกอะไรนะคะ เอาข้าวเหนียวให้พี่เขาด้วยค่ะมีข้าวเหนียวไหมคะ
มีข้าวเหนียวกับน้ำพริกจิ้มไหมเขาบอก
เออเดมาสกัน
อุ้ย เฮ้ยคุยพูดไทยดีกว่าขอร้องเถอะ
ไอ้เด็กมันกายเจแปน
กรรมการอินเจแปน
ไอ้นี่ไม่เน้นแข่งเนาะเน้นคุยเนาะไอ้เหี้ย
คุยไม่รู้เรื่องลูกต้องมานั่งแปล
เฮ้ย you hey you uh where where you from?
อ่าโอซากะ
โอซากะ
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 เอ่อคำขวัญประจำโอซาก้า
เพราะอร่อยหอยใหญ่ไข่แดงเพราะอร่อยหอยใหญ่ไข่แดง ไอ้เหมือนบ้านเราเลย
หมดแล้วยกมือเลยนะคะอ่าคลิปนี้เราก็จะคุยกันแค่นี้แหละนะคะบางคนไม่พูดอะไรก็แล้วแต่หิวกินไปนะคะ
แต่เราหายไปสองที่เลยนะ
พอสองอาทิตย์แล้วกลับมาเจอคลิปแบบนี้แหละคะ
แดกมาก
กินแม่งแดกมาม่า
เราคิดว่านะครับคนหัวโต๊ะคนนี้คนปกป้องนี่แหละที่จะมีสิทธิ์ที่จะกินได้มากกว่าพวกเขาคนอื่น
หมดครับ
หมดแล้วครับ
โอ้ย
รอเพื่อนครับ
หมดจริงหรือเปล่าอ่ะหมดจริงเปล่ากรรมการเช็คหน่อย
ไม่จำเป็นต้องน้ำหมดนะครับผมขอแค่เส้นหมดนะครับหมดหมดนะครับ
หมดครับผม
โอเค
หมดหมดฮะหมดหมดหมดความอดทนกับวิกแล้วฮะ
อ๋อขอได้ครับขอได้ครับขอได้มันคันมันคัน
หมดแล้วครับกรรมการ
อย่างนี้แหละครับผมตื่นเช้าไม่ค่อยสระผมนะครับ อุ้ยหมดแล้วนะครับ
หมดแล้วครับ
เดี๋ยวพี่หมดแล้ว
หมดแล้วครับ
หมดแล้ว
ทุกคนหมดแล้ว ผ่านไปหนึ่งครับเพิ่มอีกหนึ่งครับ ครับที่สองถ้าพร้อมแล้วเริ่ม
ฉันอยากจะบอกเลยนะครับว่าในญี่ปุ่นนะฉันนะเก่งที่สุดเพราะฉันน่ะคือเจลโซเนะค่ะรู้จักไหม
ไม่รู้จักค่ะ
ไม่เคยดูเหรอคะ
ไม่เคยจ้ะ
มึงไม่เปลี่ยนชื่อเลยวะมันเหมือนเขาเกิน
เดี๋ยวเปิดให้ดูนะ
ไม่เคยดูจ้าแต่คุณนั่งข้างดารานะครับรู้ไหมเนี่ย
กลับไป
อุ้ยใครอ่ะอันนี้บอร์เดอร์แลนด์
อินบอร์เดอร์แลนด์
ตัวที่แบบว่าไอ้เก่งๆฉลาด
ต้องคนนี้แหละนะครับผม
ผมเชื่อว่าคุณเซนิกาเมะเขาเก่งมากนะ
สินกาเมะ
โปเกมอนเปล่า
คุณเซนิกาเมะ
ปล่อย
ผมว่าตัวเต็งเลยเซนิกาเมะ
คุณเซนิกาเมะทุกคนบอกว่าคุณเป็นตัวเต็งอันนี้คุณจะรู้สึกยังไงบ้างครับ
กูเหรอเซนิกาเมะ
ใช่ครับ
เซนิกาเมะ
กูเรื่องนี้ก็ไม่เหรอ อ๋อบอกเลยว่าพี่เขาเคยถูกแล้วเพราะว่าผมกินแล้วผมกินเรื่องเก่งอยู่แล้วไม่มีทางผมกินได้หรอกคือแชมป์เก่าคือผมไม่ได้แข่งกันกินแล้วผม
พูดไปเลยรถเลย
แล้วคุณคุยกับฮิโตะคังเงะด้วยครับคนนี้คุณฮิโตะคังเงะ
ฮิโตะคังเงะครับคุณคิดว่าคุณจะกินได้ทั้งหมดกี่ครับ
ขั้นต่ำคือห้า
ห้าครับ
ครับผม
คุณละครับผมคุณกู๊ด
น่าจะสามลังครับ
สามลังว้าวดีดีมากดีมากคุณตะบอลละครับ
คาดว่าจะกินได้ห้าครับครับ
โอเคห้าครับคุณเดมีนะครับได้กี่ครับครับ
จริงผมคิดว่าน่าจะสักสี่
ครับผม
อาจจะไม่เกินนั้น
สี่ครับนะครับผมกินมากได้สี่ครับนะครับ
ครับครับก็สี่ครับนะครับถ้าคุณกรรมการครับจะว่าไงครับก็สี่ครับ
แต่คุณนะครับ
ครับผม
สี่ครับครับ
ได้ครับประมาณนั้นนะครับ
ผมครับ
ครับครับครับ
ให้คุณถามก่อนกินคิดว่าจะได้กี่ครับ
สักสามฮะ
สามโอ้โหไม่ไม่เอาแบบว่าตื่นเต้นเลยเหรอ
ไม่ผมว่ากินเอาอิ่มแล้วผมก็กลับแล้ว
สบายสบาย
แวะมา
ชิลชิลชิลกี่ครับ
อ๋ออ่าคิดว่าสี่ถึงห้าค่ะก็พอแล้วค่ะ
สี่ถึงห้าค่ะก็พอแล้วครับ
คุณตอนนี้ไม่มีอาการนะครับ
อุ้ยเฮ้ยคุณตอนนี้ก็เมย์เป็นไรครับ
ครับที่สองไม่ไหวแล้วครับเนี่ย
เออเมื่อเช้าผมท้องเสียมาหนักเลยครับ
ครับผมก็เลยขี้จะออกออกปากแล้วขี้
มันไม่ถึงรู้สึกว่าอืดท้องและปวดท้องมากๆครับ
ครับผมยินดีด้วยนะครับโอเคเราจะมาดูกันว่าที่หนึ่งจะเป็นของใครคลิปนี้จะน่าดูจริงหรือไม่ แต่บอกไว้ก่อนว่าคลิปต่อไปจะก็จะเป็นคนปกติจะสนุกสนานแบบปกติ
หมดแล้วครับประมาณ
เดี๋ยวมีหมดแล้วต่อไปใครจะหมดเป็นคนที่สอง
งั้นกรรมการเชื่อคนง่าย
หมดแล้วครับ
หมดแล้วครับ
ผมผมหมดแล้วฮะพวกมึงกินกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกรรมการเขาเช็คแล้วไงเขาดูเชื่อคนง่ายอะไรนะ
แล้วพี่คนนี้เป็นใครเขาตบ
อ้าวที่มาลีครับจำชื่อได้เหรอ
ให้กรรมการเขาจัดการสิฮะ
หมดแล้วครับ
ป้องหมดแล้วยังยังชิวอยู่นะครับ
อยากกินอีกอ่ะอยากกินอีกแล้วอ่ะ
ดูนะครับต้องรอนะครับ
เกิน
มีแค่สองครั้งเท่านั้นกินให้หมดกับยอมแพ้ไปก็กลับบ้านไปเล่นเกมนะครับผม
เฮ้ยเร็วๆดีโอ้ยตายแล้ว
เฮ้ยอุดเร็วดิ
กรรมการครับผมทำไงดีครับเนี่ย
ไม่ใช่ความผิดผมครับไอ้เขาครับเขามีความรับผิดชอบ
ไอ้อุดหมดแล้ว
อุดหมดแล้ว
โอ้ยสองคนนี้โคตรล่ำไหลเลยยอมแพ้ไปซะ
เออเออไปนอนไป
กลับบ้านนอนไอ้อิ่มกลับบ้านนอนไอ้โอ้โห
นี่นี่แสดงแสดงเขาทำให้รู้สึกว่าเขาจะไม่ไหวแล้วเดี๋ยวเขามา
หลังๆเขาใจ
นี่เลย
เขาหลอกเขาหลอก
อยู่ต่อไปน้อง
หมดละ
บอกครับไม่อยู่ด้วย
อยู่ยังไงแค่นี้คลิปไม่มีใครดูเลย หายสองอาทิตย์ขึ้นมาหายสองอาทิตย์
กรรมการครับเช็คก่อนหมดจริงหรือเปล่า
ถ้าหมดแล้วหมื่นจริงเทเทได้เลยหมดหมดหมด
ไอ้คุณหมดแล้วครับเบิกไปได้เลยครับ
เบิกเลยครับเบิกเลยครับ
เบิกถ้วยต่อไปโอ้โหเก่งมากทุกคนอย่าให้เพื่อนต้องรอนะครับไม่งั้นคุณจะโดนประนามนะครับ
เขาจะอ้วกใส่ผมไหมฮะ เขามีครับอยู่ข้างๆอ่ะ
เชื่อว่าผมจะทำได้ครับห้าถ้วยอย่างที่ผมพูดไว้
ผมเชื่อคุณเหมือนกันถ้าคือเก่งมากปกป้องคิดว่าจะกี่ถ้วย
เก้าห้าผมต้องหกครับผม
วาย
แป๊บนึงนะเขายังไม่แกะแดกเลยอะ
อันนี้คือกูเกิดมาไม่เคยกินมาม่าเกินสองถ้วยเลยอะเนี่ยมาสามถ้วย
แล้วมึงมาแข่งกับเพี้ยอะไรแข่งกับเพี้ยอะไร
เฮ้ยเอาแล้วครับเอาแล้วครับมาแล้วครับ
ปรับแพ้ไหม
อันนี้แพ้ไหมครับอย่างงี้
ไม่แพ้ครับอันนี้คือวิธีการ
กินต่อได้
วิธีการแข่งนะครับผมเป็นปกติแล้วเพราะว่ารายการเราก็อย่างนี้แหละชิวๆเอาไว้ให้คนดูตอนกินข้าว เก่งมาก
เฮ้ยนี่มันบวมไปนี่ว่ะ
ตอนนี้สบอนคือตัวตึงนะฮะปกป้องที่มองว่าเป็นตัวตึงก็ทำได้ได้ครับสบอนนะครับผม
ผมไม่เก่งเรื่องของร้อนครับผม
ถ้าเกิดมึงไม่เก่งเรื่องของร้อนมึงเก่งเรื่องของเฮอร์ไมโอนี่หรือเปล่าล่ะ
เก่งเหมือนกันแฮร์รี่พอตเตอร์ก็ได้เหมือนกันนะ
เก่งเรื่องของร้อนอ่ะ
อ๋อเล็กก็ดิ
ป้องเสร็จแล้ว คุณสบอนนี่เหมือนทำกระเพาะแยกมาอีกกระเพาะหนึ่งนะครับความเก่งกาจของเขาฝึกมาเป็นไงบ้างครับผมวิธีการฝึก
ล้างจานทุกเช้า
อุ้ยแล้วมันช่วยเรื่องเกี่ยวกับอะไรกับกินการกินมาม่าครับ
ก็ไม่ไม่ไม่ช่วยครับ
ให้ฝึกเฉย
ฝึกเฉยๆครับฝึกฝึกล้างจาน
ไม่ว่าจะทำอะไรก็แต่ฝึกล้างจานเอาไว้
ใช่ครับใช่
ว่าการล้างจานเป็นพื้นฐานของความรู้
ใช่ครับ
ทั้งหมด
ใช่ครับ
คือเป็นใครครับเนี่ย
หมดแล้วครับ
หมดแล้ว
หมดแล้ว
ขาหนูไม่ไหวจริงๆครับ
ถ้าไม่ไหวนะครับผมต้องกระโดดตบ ยี่สิบ ครั้ง
แล้วคุณแล้วคุณล่ะครับคุณนี้โตครั้งนี้
ไม่ไหวด้วยครับ
เอาบิ๊บอิ่มละ
ครับผม
โอเคสามคน
เร็วโอ้โหเดี๋ยวมาม่าอืดอยากต่อเนื่องแล้วเนี่ย
กระโดดตบห้าสิบทีปฏิบัติหนึ่งสองสามหนึ่ง
สอง
ลอยตัวลอยตัวลอยตัวลอย
ตัวลอยกระโดดกระโดดหก
ขาสี่ขาหกโอ้ยขาสี่
ไอ้กระโดดตบไม่เป็น
ทรมานเลย
โดนตบที่อะไรกี้
กระโดดตบไม่เป็น
มึงเป็นทหารไม่ได้โอ้ย
การขา
ช่วงแรกช่วงบนไม่สนิทกัน
เล่นไหวที่
สี่สาม
สี่สอง
พี่เขาทุเรศอ่ะ
ขาหกหกผมได้ชิดผมได้ชิด
อย่าทักกูดิกูจะหาจังหวะได้
เริ่มกินครับที่สี่ได้เลยอุ้ยสี่ถ้วย
ที่ดิฉันได้แค่สองถ้วยก็เพราะว่าดิฉันนะไม่ไม่ถนัด
ป้องสุดยอดอ่ะ
ยอดนะได้อยู่แล้ว
ไม่มีมุกก็เนี่ยคือคิดตั้งนาน
เอาสิเอาสิ
เนี่ยค่ะ
อิ่ม
ก็ไม่ไม่ค่อยถนัดเหมือนกันค่ะแบบมาม่าถนัดแต่ป้าป้า
ป้าป้าป้าคืออะไรคะ
ป้าป้ามาม่าป้าป้าอะไรอย่างงี้ค่ะ
โอ้มาม่าโอ้ป้าป้าช่วยบอกดาฉันทีป้องคิดว่าจะได้ได้กี่ถ้วย
ยืนยันคำเดิมว่าหก
ขอสิบขอสิบ
มันก็หยุดร้อง
ยืนยันคำเดิมว่ามากกว่านั้นแล้ว
ขอสิบ
แน่นอนต้องแบบว่ามากกว่านั้นแน่นอนเลย
มากกว่าสิบ
คืออย่างเนี้ยจะกินเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆเลย
มากกว่าสิบไม่ได้
ไม่มีทางกินแค่นี้แน่นอน
ต้องเกินสิบไปแล้ว
บอกเลยว่าไม่มีทางอิ่ม เต็มด้วย
ได้ไหมไม่ยากถึงถึงสิบอ่ะ จะมีนะอะไร
ก็บอกไปแล้วไงว่าสี่
สิบทุกคนจะถึงสิบกันทั้งหมด
กูบอกว่าสี่
ปอนขอสิบขอสิบถ้วยนะได้โปรดเถอะอยากเห็นจริงๆให้คนดูเขารอมาสองอาทิตย์นะเว้ยคลิปเนี้ย นะขอเถอะขอเถอะ
ต้องบอกว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่กินมาม่าติด top สิบ ของโลกครับพี่
ถือว่าทำสถิติทั้งโลกคนไทยกินมาม่าเยอะสุดมันน่าดีใจดีไหมเนี่ย ประเทศเรามันขนาดไหนกินมาม่าเยอะสุดในโลกเนี่ย
มันอร่อยหรือเราไม่มีเงินซื้อ
สู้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 เฮ้ยเก่งมากนะเนี่ยสี่อันแล้วนะ
จริงกูสุดๆถือมาม่าสองห่อคือไม่ไหวแล้วอ้วกแตก
เรามีไข่หน่อยถ้าเกิดมีไข่ให้เอาไหม
เอาไหม
ไม่เอาอิ่ม
เอากุ้งลวกไหมกุ้งลวก
กูบอกว่าไม่เอากูอิ่ม
เก่งมากเลย เก่งมากเลย
โอ้ โห
น้ำร้อนด้วย ไม่รู้ มึงไม่เอามือที่เปื้อนมาม่าตบวะ
ไม่รู้ไม่รู้
เหมือนนะ
สีตะวันคนแรกอีกแล้วเฮ้ยคุณตัวตึงจริงนะเนี่ยตัวตึงท้องตึง
บอกเลยครับผมโคตรตึงโคตรอันตรายครับ
ตัวตึงอันตรายป้องขอสิบแล้วป้อง
บอกเลยว่ามากกว่านี้หน่อยไม่ได้แข่งก็อย่าไปแกล้งคนอื่นดิ
อุ้ยตบผู้หญิงอันนี้คุณ
โอ้ยตบผู้หญิง
คุณตบผู้หญิงอย่างนี้
ไอ้นั่นตัวเมีย
ล่าสุดผมสกัดขายายล้ม และรถวิ่งเหยียบทับต่อ เพราะฉะนั้นบอกไว้แล้วว่าอย่ามายุ่งกับกู ถึงไม่ว่าใครก็ช่าง
เฮ้ยใครเคยนี่นะ
หมดแล้ว
เมื่อวานไปดู TikTok มาเฮ้ยโป้งหมดแล้วเมื่อวานไปดู TikTok มาแก้เมื่อย
ยังไง
แก้เมื่อย
เอาเอาบีบบีบต้องบีบ
โอ้ยโอ้ย กูบอกว่าท้องกู
หาแต่เรื่องจะแกล้งเพื่อน
ผมป้องหมดแล้วทำหมดแล้วเหลือเรื่องนี้นะครับผมก็หมดแล้ว ครับต่อไปครับที่ห้า มีที่ไหวแล้วเหรอ
เฮ้ยเราตบเลยเหรอ
หกสิบเลยนะ
โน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 เราแบบชอบทหารแล้ว โอ้ยไปสอนหน่อยดิ
มึงต้องให้กูสอนทุกรอบเลย หนึ่งขาเนี่ยแล้วแต่มึงจะหุบหรือจะชิด
ไอ้มันมีด้วยเหรอวะไอ้เหี้ยกระโดดตบพี่
ไอ้เหี้ยโดดตบแบบฟรีสไตล์ ถ้าขาชิดก็ ถ้าขาชิดก็
ตบแล้วมั้ง
เออสามสองสามสาม
ห้า
หกเจ็ด
เก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้า ห้าแปดห้าเก้าหกสิบ
Everybody จะมีได้ที่สามไป
เฮ้ยมีใครจะแพ้อีกว่าอยากเต้นหรอ
ตอนไหวป่ะขอขอขอสิบนะ
โอ้ยเนี่ย
ขอ
เออกินเน็ต
คนดูเออ ใช่ไหมขอเถอะ
ป้องไงป้องป้องกดห้ากูอิ่มแล้วเนี่ย
ไม่
ลองลองแบบว่าทำลายขีดจำกัดตัวเอง
เนี่ยทำลายขีดจำกัดตัวเองขีดตัวเองไม่ไหวไม่ไหวมันเกินขีดจำกัดมนุษย์
ยืดกระเพาะยืดกระเพาะ
ลองลองแบบว่าทำลายขีดจำกัดตัวเอง
ป้องขอเก้าเก้าเก้าถ้วย
เลขสวยเลขสวย
เก้าถ้วย
อ่ะถ้าไม่ได้เก้าอย่างน้อยขอสักเจ็ดว่าโอฮาน่ามีเจ็ดคน
เออ
เออเอาสบอลนะ
เจ็ดถ้วยเจ็ดถ้วย
เจ็ดถ้วยไปเลยบอลนะ
แค่สองเองคนละสอง
เออเอาหมด
โอเคหมดแล้ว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 
คำสุดท้าย
มาป้องเอาได้เอาได้ขอขอสิบขอสิบ
โอ้ยแล้วเจ็ดแล้วเจ็ดเจ็ด
อันนี้คำสุดท้ายเหรอ
ขอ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 สิบสิบ
สิบนะเอางั้นเดี๋ยว
ขอสิบ
คนละทางเจ็ด
อ่าเอางั้นขอสิบขอสิบ
มึงไม่ฟังกูเลยนะ
เหมือนมึงไม่ฟังที่ใครเขาพูดเลย
ขอสิบ
ครับผม
อะไรนะ
ครับผม
เสือสมิงบ้างไหน
หมดแล้วครับผม
เอามาเสิร์ฟครับที่หกอุ้ย
ไอ้ยอมเป็นผงเลยว่ะ
สิบถ้วยสิบถ้วย
ยังไม่ลืมอีก
ไม่มึงคิดดิสองที่เขาไม่ดูเราอ่ะ
ทำเก่งเลย
แล้วเราจะมาทำอย่างนี้ให้คอมเมนต์เลยแฮชแท็กตาบอลและปกป้อง number one ฮะ
เฮ้ยเฮ้ย
ป้อง
ป้อง
ไอ้อ้วนไงทำตัวนี้ดิวะกูสาฝึกมาทั้งชีวิต
แดกเพิ่มก่อน
เออมึงมาแพ้คน
ไอ้ป้องใกล้จะเจ็ดแล้วถ้วยถ้วยนี้หมดแล้วอีกถ้วยเดียวเจ็ดแล้ว
ป้องไอ้ป้องมึงมาแพ้คนท้องมันแบบนี้ได้ไง
บอลน่ะเจ็ดชนะเลย
เนี่ยคำท้ายแล้ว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 
เนี่ยคำใหญ่คำสุดท้ายเนี่ย
เร็ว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 หนึ่งสองเก่งจังเลย
ทำอย่างเงี้ย
มันจะอ้วกดิ
จะอ้วก
ป้องสิบสิบ
สิบไปป้อง
เย้ ยกมือด้วยพอแล้วครับ
อยากเจ้า
ป้องไหว
ยอม
อุ้ยจะ
ป้อง
กินน้ำไปเยอะไงอันนี้เขาไม่กินน้ำเลย
เนี่ยน้ำขวดแรกสบอลกินไปแค่นี้
เออก็มีเทคนิคของเขาไง
คุณน่ะกูเลยไปอิ่มตรงน้ำไงไม่งั้นกูกินได้สิบเลยเว้ย
ไม่ไหวแล้ว
เออ
ขอสิบขอสิบ
อุ้ยอุ้ย
ป้องสิบสิบ สิบ เย้ อุตส่าห์ตัดต่อช่วย
ทำอย่างนี้
โอ้ยทำไมเป็นคน
ไม่ถูกไม่ถูกไม่ถูก
คุณโป๊คุณ
มึงโกงเหรอ
ไม่ถูก
ปกป้องเป็นฝ่ายชนะ
ชนะเลย
ไอ้แม่งโกง
อ่ะ
เหลือเป็นคำเลย
มึงตบมือคืนกูเลย
ให้หมาแดกหมายังอิ่มเลย
ไม่มีคนยิงวะทุกคนเนี่ยดูถ้วยกู
ไม่มีอะไรเลย
ดู
โอ้ยคุณ
ถ้วยนี้
โอ้โหคุณโกงผมอ่ะเนี่ย ผมไม่ตายรู้เนี่ย
โดนตบเจ็ดสิบ
โอ้ยกูปวดท้อง
คนอย่างเงี้ยร้อยห้าสิบ
เอางี้ไม่ต้องเราตบโดยเฉยแค่ขอ
ร้อยหนึ่ง
ร้อยหนึ่ง
แม่ แม่ มึงก็แบบสปอนสปอนโอ้ยลิ้นนิดเดียวเองหมดแล้ว
จะช่วยไงนี่คำท้ายแล้ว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 
เนี่ยคำใหญ่คำสุดท้ายเนี่ย
มึงก็เสือกทำหกเอง
ก็เราโป๊เองอ่ะ
โอ้ยปวด
โอ้ยกูไม่ได้ท้องจู่มาปวดท้องขำ
เลยหกซะเยอะเลย แล้วหกแค่น้ำกูจะไม่ ยังพอเนี่ย
มาเป็นกองเลย
หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามสี่ห้า หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเออ เอางั้นไม่โดดไม่โดดก็ได้เอาแบบว่าเต้นแบบว่าคนจีน
เจ็ดสิบวิเจ็ดสิบวิ
โอ้ปวดท้องกัน
One two three and go
ทำหน้ามันมันด้วย ทำหน้ามันมันด้วย
อีกสิบวิสิบวิสิบวิท้าย
อีกสิบวิเป็นอย่างอื่นด้วยวะ
เอา twerk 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 สิบวิหนึ่งสองสาม ห้าเจ็ดหกห้าสี่สามสองหนึ่งหมดเวลา
มึงกินแป๊บเดียวเม็ดตัวใหญ่วะ
เออบวมขึ้นเลย
บวมเลย
โอ้ย
อ้วกอ้วกแล้วทำไมเขามีหางอะไรเนี่ย
ไหวอยู่นะ เออไปนั่งไอ้ช่วยหนึ่งไอ้ช่วยหนึ่ง
ไอ้ป้ามึง
ปกป้องชนะไป การแข่งขันครั้งนี้นะครับขอบคุณมากๆพลาดเลยนะถือว่าทวารพระเอกนะ
ใช่
ถ้าเกิดไม่ทำหกเดี๋ยวทวารชนะไปแล้วนะ
กูจะแพ้แล้วนะนี่อิ่มแล้วนะ
ใช่ปกป้องกันเป็นชนะไปนะครับผมนั่นแหละครับผมความบันเทิงต่อเนื่องกันไปภายในปีนี้อีกยาวๆครับผมเหมือนเดิมเลยพุธศุกร์อาทิตย์เจอกันนะครับผมวันอังคารลงรูปวันพฤหัสลงคลิป short นะครับผมเป็นคลิปสั้นๆเอาไว้ดูขำๆกันให้หายคิดถึงกันไปขอโทษด้วยที่หาย
มึงกินอะไรไปเนี่ย
แค่เห็นเพื่อนกินก็อิ่ม
แล้วจะอ้วกแทนด้วยนะไอ้สัส
ขอโทษทีที่หายไปสองอาทิตย์นะครับผมรู้สึกเราอ่ะวิเดียวแต่ดูไอ้บุ๊กสภาพมันแย่มาก
ใช่นานมาก
ใช่ไหม
หรือมันเป็นเวทมนต์วะ
ผมก็ไม่รู้ชูก้าชูก้ารูนอ่ะไม่อยากไม่ไม่อยากไม่อยากพูดแล้วเผื่อหายไปอีกโอเคขอบคุณมากๆที่ยังติดตามกันอยู่แล้วก็รอติดตามกันต่อไปนะผมอาจจะงงๆหน่อยว่าโอน่าทำทุนตีอะไรวะเนี่ย ช่วงนี้นาซาออกมาบอกแล้วว่า ยู เอฟ โอ มีจริงอาจเป็นไปได้ว่าที่โอน่าลงคลิปแบบนี้ผ่านไปสองอาทิตย์ ยู เอฟ โอ เป็นตัวก่อเรื่อง
เป็นไปได้นะ
เดี๋ยวผมจะไปศึกษาแล้วก็ไปหาวิธีแก้ไขสิ่งนี้ใหม่ครับผมกดไลค์ครับใครกดแชร์โอน่าด้วยผมเสื้อสวยหน้าช็อปเหมือนเดิมเลย TikTok ก็ยังมีอยู่ติ๊กไลน์ยังมีอยู่ความสนุกก็ยังมีอยู่ต่อไป
ไอ้เหี้ยป้องฟูดโคม่าหนักจัดเลย
พักตานานมากเลย
มองไปตาเลย
พักพักสุดแรงอะไอ้
ต้องชมพวกพี่แหละพวกนี้นะพวกพี่เขาแบบเก่งด้วยนะกินได้ยังไงวะ
เขาเหนื่อยมากเลยเว้ย
ไอ้นี่แค่ประจำศีลแล้วลงรู้จำศีลแล้วเนี่ย
ขึ้นอืดเลย
มีของรางวัลสำหรับคนชนะด้วยนะ
เฮ้ยมีด้วยเหรอ
ของรางวัลสำหรับปกป้องที่ผู้ชนะเกมนี้ไป ขอเชิญครับ
ไอ้เหี้ย ไอ้แข่งกินมาม่าชนะได้มาม่าไอ้เหี้ย
ได้โคตรเยอะ
ครั้งที่แล้วแข่งกินนมชนะได้นมไง
ไอ้ไอ้พวกที่ก็ยืนภูมิใจเลยนะ
แม่งจัดซะสวยเชียว
โอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้โอน่าของเราไปก่อนสวัสดีครับเจอกัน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 
รักนะรักนะ
รักมารักมารักมา
น้องเหมือนเดิม
อะไร
เขามาดีใจด้วย
โอ เอช เอ เอช เอ โอนา